คุณกำลังตกเป็นทาสของอารมณ์คนอื่นอยู่หรือเปล่า มันแปลกนะลำพังแค่เราตกเป็นทาสอารมณ์ของตนเองนั่นก็ทุกข์แล้วนะโดนเสียงในหัวของเราหลอกหลอนให้เชื่อแบบนั้นให้คิดแบบนั้นให้หวาดระแวงแบบนี้ให้กังวลแบบนี้นั่นก็คือการตกเป็นทาสที่มันเป็นคุกที่จองจำมนุษย์เราทุกคนที่เกิดมานะคะในชาติภพนี้อยู่แล้ว แต่บางคนนะยังจะไปเอาภาระของคนอื่นภาระอารมณ์ของคนอื่นแล้วให้ตนเองนะอาสานะไปเป็นทาสอารมณ์ของเขาไม่นะคุณอัลฟ่าไม่เคยอาสาเป็นทาสใครเขามาทำแบบนี้กับดิฉันดิฉันก็เลย ได้รับพลังงานเขาโกรธแบบนี้จะให้ดิฉันแบบไม่โกรธกลับอะไรเลยได้ยังไงคะ บางคนพูดแบบนี้นะแต่ที่จริงแล้วคุณเลือกได้นะ เลือกที่จะเอาสิ่งที่เขาพูดกระทำหรือบางคนนะคะ เคยเป็นไหม เวลาที่เราไปห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆแล้วเราอยู่ในพลังงานที่แบบเราอาจจะทำสมาธิอย่างอัลฟาอย่างเงี้ยก็ทำมาทุกวันหรือว่าเจริญสติอะไรของเราหรืออยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้ของเราพอเราเดินเข้าไปอ่ะพลังงานของคนเป็นร้อยๆคนกระแทกเข้ามาทั้งที่คุณไม่ได้รู้จักเขามาก่อนนะ โหรับพลังงานหรือตกเป็นทาสเอาเพราะขอใช้คำนี้เพราะมันคือทาสจริงๆถ้าคุณไม่รู้ตัวคุณจะตกเป็นทาสแล้วคุณจะรับ energy เหล่านั้นเข้ามาสู่ภายในกลับบ้านมาเหนื่อยเคยเป็นไหม นั่นคือการตกเป็นทาสแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ถ้าคุณไม่เคยฝึกที่จะ protect พลังงานของตนเองเลยสิ่งที่ครูบอกได้คือปลีกวิเวกให้ได้ก่อนถ้าเรายังไม่เข้มแข็งจริงๆแต่การปลีกวิเวกไม่ใช่หนทางของการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน เราหนีไม่ได้ตลอดหรอกค่ะต่อให้เราไม่ออกนอกบ้านก็จะต้องมีอารมณ์ของคนอื่นที่เข้ามาหาที่บ้านซึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นนะคะแล้วเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณได้รับพลังงานเหล่านั้นจากเขาไป นะคะไม่ใช่ทุกคนที่จะ sensitive absorb พลังงานของคนอื่นได้ทั้งหมดแต่ถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น วันนี้ฟ้าอยากจะมาบอกทางออกนะคะ ทางออกถ้าคุณอยากต้องการแบบเด็ดขาดเลย คุณจะต้องฝึกที่จะเห็นและรู้ทันทุกสภาวะอารมณ์ที่เข้ามา แค่เห็นแล้วคะใช่ค่ะ อันนี้คือทางออกแบบยั่งยืนเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเห็นมันมันจะทำอะไรไม่ได้เลย คุณจะไม่เป็นทาสเมื่อคุณเห็นมันเหมือนที่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านบอกว่าอ่ะเราเห็นแต่เราไม่เข้าไปเป็นมันพูดง่ายนะแต่อัลฟาก็ยังต้องฝึกในทุกวันที่จะแค่เห็น เพราะมนุษย์เราค่ะส่วนใหญ่เวลาที่เราเห็นอารมณ์ที่เข้ามาใครโกรธเราหรือโกรธคนอื่นแล้วอารมณ์มันเข้ามาเรามักจะอยากมีกิเลสที่อยากจะดีความอยากดีก็ยังเป็นกิเลสอีกนะอยากจะเข้าไปจัดการทำยังไงที่จะช่วยเหลือเขาหรือทำยังไงที่มันจะไม่ได้พูดถึงคนอื่นด้วยซ้ำไม่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นหรอกนะแต่ทำยังไงที่มันจะไม่ทุกข์แบบนั้น อยากจะมาแก้เมื่อไหร่ที่เราเอาจิตเอาใจของเราอยากจะไปแก้เราตกเป็นทาสแล้วค่ะ ไอความอยากจะไม่ทุกข์ไอความอยากจะไม่เป็นทาสก็สร้างความเป็นทาส เพราะฉะนั้นการฝึกทางออกของอัลฟาที่จะบอกมาบอกตอนนี้นะคะคือการทางออกแบบยั่งยืนเนี่ยนะคือการเห็นแต่มันต้องฝึกนะใครอยากฝึกก็ค่อยไปปรึกษาเรียนกับอัลฟาแต่ ถ้าคุณอยากจะเอาแบบเร่งด่วนก่อน การฝึกเนี่ยอย่างอัลฟายังต้องฝึกทุกวันเพราะมันยังมีบททดสอบใหม่ๆที่ยากขึ้นยากขึ้นเข้ามาทุกวันมันอาจจะใช้เวลา แต่ถ้าแบบว่าขอเร่งด่วนก่อนได้ไหมครูได้ วิธีการที่จะไม่ตกไปเป็นทาสนอกเหนือจากการที่เห็นแล้วไม่เข้าไปเป็นมันแล้วคือยังไง อย่างน้อยๆเวลาที่คุณต้องออกไปใช้ชีวิต อย่างน้อยๆเวลาที่คุณต้องออกไปเจอสิ่งนู้นสิ่งนี้ให้คุณพูดกับตนเองเสมอเลยว่า ฉันมีอำนาจฉันมี power ฉันคือ power ฉันคือคนที่มีพลังงานแล้วแต่คำไหนที่มันจะ impact กับใจคุณนะบางคนอาจจะต้องเป็นภาษาอังกฤษบางคนอาจจะเป็นภาษาไทย แต่คำในลักษณะเนี้ยค่ะเวลาที่คุณพูดนะลองพูดประโยคนี้ออกมาฉันมีอำนาจที่จะรู้สึก อะไรก็ได้ณเวลานี้ ฉันมีอำนาจที่จะปกป้องพลังงานตัวของฉันเอง เพราะอันนี้มันคือการ self talk ด้วยมันคือการ affirmation นั่นแหละค่ะ อย่างน้อยๆมันช่วยคุณไม่ได้ยั่งยืนนะอันนี้อัลฟาต้องแบบบอกคุณตามตรงว่าอันนี้ก็ยังไม่ยั่งยืนนะแต่อย่างน้อยเวลาที่คุณออกไปแล้วคุณเจอ ทุกครั้งที่คุณเป็นแบบนั้นการเป็นทาสคือการเอา power ของเราไปให้คนอื่น เอา power ของเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวและไม่ได้อยากจะให้ด้วยนะ แต่มันเกิดขึ้นอัตโนมัติว่าเราจะเอา power ของเราไปให้เขาชี้ว่าเราจะรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจ แต่เมื่อไหร่ที่คุณพูดคำนี้กับตนเองฉันมี power ฉันเรียก power ของฉันกลับคืนมาแล้ว power ของฉันฉันจะรู้สึกอย่างไรก็ได้กับเหตุการณ์นี้ แล้วกำหนดไปเลยว่าคุณอยากรู้สึกอะไร คุณอยากจะรู้สึกแค่พูดคำว่ามี power มันก็คือความรู้สึกอย่างหนึ่งแล้วความรู้สึกหนักแน่นมั่นใจความรู้สึกไม่แกว่งไหว แต่มันจะไม่ได้หายขาดอย่างที่บอกมันจะต้องมีการแก้ระยะยาวแต่อย่างน้อยให้คุณ affirmation แบบนี้เวลาที่คุณจะต้องออกไปเจอแต่ไม่ใช่พูดออกมาแบบตลอดเวลานะ เมื่อมันจะต้องเจอเหตุการณ์ในที่ประชุมในที่ที่มันมีคนเยอะหรือสถานการณ์ที่คุณเผชิญหน้ากับอารมณ์เหล่านั้นตรงตัวอยู่ อย่าลืมพูดคำนี้กับตนเองฉันคือ super power ฉันคือ superwoman ฉันมี power จากข้างใน แรงสั่นสะเทือนที่คุณส่งออกมาจะช่วย protect คุณได้แรงสั่นสะเทือนที่มันอยู่ในจิตวิญญาณของคุณอยู่ในแต่ละจักระมันจะสั่นสะเทือนและบอกกับทุกๆเซลล์ทุกๆความคิดทุกๆอารมณ์ทุกๆแรงสั่นสะเทือนในทุกๆเซลล์ของคุณว่า คุณจะไม่ยอมตกเป็นทาสนะคะอันนี้เอาแบบทั้งเร่งด่วนแต่แบบยั่งยืนเนี่ยอันต้องฝึกเอาเองนะคะถ้าอยากจะฝึกกับอัลฟาให้อัลฟา guideline เพิ่มไปลงทะเบียน coaching กันได้เลยใครที่อยากจะเจอตัวบอกก่อนนะอัลฟาไม่ค่อยเปิดให้ใครเจอตัวง่ายๆเพราะฉะนั้นจะต้องมีการ coaching เพื่อดูพลังงานกันก่อน นะคะว่าให้อัลฟาไปเจอตัวได้ไหมหรือคุณอาจจะเหมาะกับคลาสเรียนออนไลน์มากกว่าก็ได้บางคนเรียนแค่ออนไลน์ยังไม่ได้เจอตัวกันเลยมี coaching ออนไลน์กับคลาสเรียนออนไลน์เขาก็เติบโตตื่นรู้มากขึ้น อ่ะให้อัลฟารับใช้ได้เลยไปคลิกลิงก์ใน bio หรือ description ได้เลยนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสติมี power และโชคดีค่ะ